งานปาร์ตี้ของมิสแกรนด์นครนายกวันนี้นิดนึงค่ะ
สำหรับพี่กิ๊กใช่ไหมคะ คือจริงๆแล้วความตั้งใจคืออยากจะชวนชาวบ้านเขามากินข้าวเนี่ยแหละ <laughs> คือกิมมิกไม่มีอะไรเลย คือแต่ว่าพอมานั่งคิดว่าถ้าสมมติถ้าชวนกินข้าวเฉยๆมันจะกอย ก็เลยจัดกิจกรรมขึ้นมาสักกิจกรรมหนึ่งก็คือ
อื ม
หาขวัญใจ PD ที่จะทำงานกับ PD ไปตลอดทั้งปี ซึ่งพี่กิ๊กบอกก่อนนะว่าขวัญใจ PD เนี่ยไม่ได้มีผลกับการตัดสินรอบ final เพราะว่าทุกคนจะมีความรู้สึกว่าอ้าวขวัญใจ PD งั้น PD จิ้มแล้วใช่ไหมไม่ใช่จ้ะเพราะฉะนั้นเนี่ยการแข่งขันรอบ final เนี่ยก็คืออย่างที่บอกก็จะมีในส่วนของเขาเรียกว่าการดู performance ในช่วงของการเก็บตัว ซึ่งกิจกรรมหลักจะเกิดในเดือนมกราคมนะคะ แล้วก็เราจะมาตัดสินรอบ final ก็คือจะมีกรรมการด้วยจิตพิสัยด้วย อันนี้คือกิจกรรมรองค่ะ
อืม
ที่ทำเอาไว้ก่อนที่เขาเรียกว่าจะเข้าสู่รอบจริง
อ่า
อุ้ยไม่ตายไหมนะฉัน
เลิศมาก
วันนี้มีรอบชุดว่ายน้ำด้วยยังไงกัน่
ใช ค่ะ จะบอกว่าชุดว่ายน้ำวันนี้ทุกคนอาจจะคาดหวังความเซ็กซี่ แต่ด้วยความที่เขาเรียกคอนเซ็ปต์ของพี่กิ๊กเนี่ยเป็นคอนเซ็ปต์สาวบ้านนาสปาบ้านทุ่ง
อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็จะมีความเชย อันนี้พูดเลยว่าเชยมาก แต่ในความเชยจะมีเขาเรียกว่าจะมีลูกเล่นบางอย่างที่ทำให้มีความรู้สึกว่า โอ้ว้าว เนี่ยเหรอสาวบ้านนาสปาบ้านทุ่ง และหลังจากนั้นเราจะ twist เปลี่ยนเป็นสาวเซ็กซี่ร้อนแรง
เออ
ไฟลุกเล
เขามีลูกเล่น
ยใช
ไปเหลียวบ้างกล่าวถึงงานวันนี้นิดนึง
่ อืม
ก็อันดับแรกเลยขอชื่นชมพี่กิ๊กมากเพราะว่างานวันนี้บรรยากาศดีมากพี่หลิวขึ้นมาพี่หลิวยังบอกพี่สนุกเลยว่าโอ้โหแบบเอาจริงส่วนตัวชอบ
ขอบคุณค่ะ
rooftop มากแล้วก็ขอบคุณพี่กิ๊กที่ให้เกียรติเชิญพี่หลิวมาในวันนี้นะคะ
ยินดี เพราะว่ามองเป็นลูกสาวอีกหนึ่งคน เพราะว่าตอนนางประกวดฉันก็แบบว่าโอ๊ยนกนางสวยเนาะอะไรอย่างเงี้ยมีความแบบนางสวยเนาะแต่จริงๆคือเรามีความเอ็นดูนางในระดับหนึ่งอยู่แล้วด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ พี่กิ๊กน่ารักมากฝากพี่ดี นครนายกด้วยนะคะ
เออ เอาสิเดี๋ยวฉันต้องขวัญใจชาเช่ให้เขาทันไหมเนี่ย
ที่ผ่านมานี่ไม่สบายเหรอครับเป็นอะไรครับ
อ๋อไม่คือจะบอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือด้วยความที่แต่พี่ไม่ได้เป็นโควิด100%นะ <laughs> แต่ว่าก่อนคือด้วยความที่อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยอะเนาะแล้วก็ช่วงนี้ทานอาหารไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะก็เลยมีอาการลมพิษภูมิแพ้ทั่วไปแต่ตอนนี้ก็เลิศแล้วดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม
เรียกว่าหักโหมงานมากเลยเลยต้องดูแลสุขภาพหน่อย
ขอบคุณค่ะ ใช่ จะบอกว่าหักโหมก็ไม่ได้นะ แต่เขาใช้เขาเรียกว่าเป็นการทำที่มีความสุขแต่อาจจะหนักไปนิดนึงอะไรอย่างนี้มากกว่าใช่ค่ะ
อื ม ทำด้วยใจ
ใช่
ก็คุณกิ๊กพอจบงานวันนี้แล้วมีงานอะไรต่อแนะนำเลยครับ
คือในเดือนธันวาค่ะ ที่พี่กิ๊กจะทำอีกหนึ่งจะบอกว่าอีก2โปรเจกต์ก็คือจะมีกีฬาสีแต่ว่าตอนนี้กำลังรวบรวมนางงามอยู่เพราะว่านางงามหลายคนเนี่ยบอกว่าแม่กิจกรรมเพานิดนึงหนูอยากทำสวย
โอ้
ก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวฉันให้เวลาพวกเธอไปพักฟื้นก่อน แล้วก็เดี๋ยวมาระบุวันที่อีกทีนึงแต่กิจกรรมที่จะมีแน่ๆคือขวัญใจชาเช่ขวัญใจชาบูยะบุฟเฟ่ซึ่งเป็นอีกหนึ่งร้านอาหารที่อยู่ในปราจีนบุรีนะคะแต่ว่าพี่กิ๊กก็เลยว่าเดี๋ยวจะพาน้องๆนางงามเนี่ยไปทัวร์ที่ปราจีนในช่วงของเดือนธันวาแต่ว่าพี่จัดของนครนายกเหมือนเดิมนะแต่เผอิญว่าธุรกิจพี่กิ๊กมีส่วนหนึ่งอยู่ที่ปราจีนก็เลยว่าจะพานางงามไปเที่ยว
อืม อืมไปด้วยได้ไหมคะ
มาเลยค่ะ
อัปเดตเงินรางวัลนิดนึงสำหรับมิสแกรนด์นครนายก
คือ ฉันบอกเลยนะว่าตอนนี้ใครไม่สมาสมัครจังหวัดฉันนะพวกเธอต้องเสียใจไปอีก1 ปีเต็มแน่นอน เพราะว่าเงินรางวัลของฉันนะคะ รวมนะคะ นครนายก 150,000 บาท
โอ
พร้อมกระเป๋า Dior อีก1ใบในราคา
้
52,000 บาท รวมทั้งสิ้น 220,000 บา
ปรบมือค่ะ
ท
ต้องปรบมือเลยพี่หลิว พี่สนุกอยู่ไหนคะ
ยังจะเปิดผู้สนับสนุนอีกไหม
อ๋อ
บอกเลย
มาเลยค่ะ เต็มที่ <laughs> คือตอนนี้อันนี้คือพูดแบบขำๆนะ เคยพูดแบบตัดพ้อตัวเองว่าเธอสปอนเซอร์จะมี10เจ้านะเป็นของบริษัทตัวเองไปแล้ว4บริษัท <laughs> เพราะฉะนั้นผู้สนับสนุนมาได้เรื่อยๆเลยค่ะ ยินดีต้อนรับและจะทำงานให้คุ้มอย่างที่อยากได้เลยค่ะ จัดเต็ม
แล้วติดต่อยังไงนะครับ
ติดต่อได้ที่เพจมิสแกรนด์นครนายกนะคะทัก inbox เข้าไปเลยค่ะ บางครั้งพี่กิ๊กก็ปลอมตัวไปเป็นแอดมินนะคะ ในการตอบเอง <laughs> ติดต่อได้เลยค่ะ
แล้วก็ขายบัตรเวทีใหญ่เลยครับ
อ้าวบัตรเวทีใหญ่เนี่ยด้วยความที่พี่ยังไม่แน่จะบอกว่าเดี๋ยวขออนุญาตอุบสถานที่ไว้ก่อน แต่ว่าเวทีใหญ่เนี่ยวันที่ 28 มกราคมแน่นอนนะคะ ซึ่งราคาบัตรนะคะจะมีสูงสุดนะคะถึง 3,000 บาท แต่ว่าตรงนี้เนี่ยจะได้สิทธิพิเศษนะคะ เพราะว่าของพี่กิ๊กเนี่ยคือมีการแจกทองด้วยนะคะ
อ
แต่ว่าเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มี
ืม
guest ทุกช่วงเวลาเนี่ยคือจะไม่มี dead air เด็ดขาด คือ 3 ชั่วโมงเต็มจะมีโชว์ในทุกๆช่วงนะคะ ก็จะมีน้องตาเต่า The Voice นะคะ แล้วก็วง Proxy นะคะ ที่กำลังวงวัยรุ่นที่เขาเรียกได้รับความนิยม แล้วก็วงชีสนะคะ ซึ่ง
อื
เป็นวงที่ดังในยุคที่พี่กิ๊กกำลังเป็นสาวนั่นเอง
ม อ๋อ
ฝากด้วยนะคะ
อ่ะอยากให้กล่าวขอบคุณแขกที่มาร่วมงานวันนี้ก่อน
อ้าวสาวสวยมาแล้ว ต้องบอกว่าขอบคุณนางงามที่น่ารักที่มาเกียรติมาให้เกียรติพี่กิ๊กแล้วก็ขอบคุณผู้ร่วมงานทุกคน เพราะว่าอันนี้พี่พูดแบบไม่ได้ให้ทุกคนหมั่นไส้นะ
ได้
แต่พี่ยืนยันว่าพี่ไม่ได้จัดใหญ่ คือ <laughs> อยากจัดแบบอบอุ่นจริง ๆ ซึ่งวันนี้ก็คือมีความอบอุ่นแน่นอนค่ะ
ได้เลยขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยไม่ตายใหม่
ไม่ตาย